โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม Okami J เหมือนเดิมครับผม อยู่กับเกม Final Fantasy Tactics นั่นเอง ความเดิมตอนที่แล้วก็เราก็ได้ไป ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ เลนนาเรีย เราได้ไปเจอมิลูด้าอีกครั้งหนึ่ง และเราพยายามจะถามข้อมูลแต่เธอไม่ยอมบอก ก็ต้องฆ่าเธอไป แล้วก็ EP นี้เราก็จะไปตรงนี้เลยครับ ที่ราบ Fovoham นั่นเอง เพื่อตามหาเทท่าต่อไปนั่นเองครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ เทท่าถูกจับอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผม มีกราฟบอกว่าทำไมนายถึงลักพาตัวเด็กสาวนี่มา ฉันต้องการตัวประกันเพื่อจะหนีน่ะ ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องปล่อยตัวเธอไปหลังจากแกหนีได้นะ นายคิดว่าไงล่ะกอลากอส นายเป็นคนบอกฉันกับกัสเชฟใช่ไหม คิดว่าเดดคอปจะแพ้ครั้งใหญ่แล้วก็ยอมจำนนต่อพวกโฮโคเทน เธอจึงเป็นความหวังเดียวของพวกเราที่จะเป็นหลุมให้พวกเราออกไปได้ เพราะว่าเธอเป็นบาคูริฟนั่นไง วีกราฟก็บอกว่า สิ่งที่ดีคือการหลบหนีเหรอ หรือว่านายแค่คิดอย่างนั้น แม้ว่าพวกเราจะหนี พวกเราก็ต้องโดนจับไม่เร็วก็ช้าอยู่ดี ด้วยอำนาจของพวกมันน่ะ เราจะต้องทำให้เด็กของพวกเราไม่ต้องไปเจออะไรแบบที่เราทำ หินเล็กๆ มันเพียงแค่ทำให้เกิดระลอกคลื่นก่อน แต่วันหนึ่งมันจะทำให้เกิดเป็นคลื่นได้ แม้ว่าถ้าพวกเรามีแค่เพียงสนิมที่นี่ก็ตาม แล้วนายต้องการให้พวกเราตายหรือไง ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าใช้ขุนนางหลายคนกับนายก็น่าจะเป็นไปได้ น่าหัวเราะ พวกเราจะตายเหมือนหมาสิ ไม่ ที่นั่นน่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ที่ป้อมเซกเดนแล้วนะ ถ้านายไปร่วมกับพวกเขา นายอาจจะได้รับบางอย่างก็ได้นะ พวกเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ อะไรนะ มิลูด้าถูกฆ่าแล้วเหรอ มิลูด้าน้องสาวของฉัน มันเป็นเรื่องก่อนหน้านี้เองนะท่านวีกราฟ ก่อนที่พวกเราจะมาที่นี่น่ะ แล้วพวกเราควรจะทำยังไงดีท่านวีกราฟ ไม่เป็นไร ถอยก่อน นายฟังนะกอลากอส นายต้องไปที่ป้อมเซกเดนก่อน เร็ว พาเธอออกจากที่นี่ซะ พวกมันมาแล้ว พวกโฮโคเทนมาแล้ว แย่แล้ว เตรียมพร้อมเร็ว ฉันจะหยุดพวกมันเอง กรากอส นายต้องรีบมุ่งหน้าไปที่ป้อมเซกเดนนะ กับคนอื่นๆเร็วเข้า ฉันจะไม่ไปหรอก ไม่มีทางที่ฉันจะต้องไปตาย โอเคครับผม จัดแผนการรบก่อน แต่นี้ได้4คนครับ โอเค ลุย โอเคครับ เทท่าถูกจับตัวไว้ข้างในนี้อย่างแน่นอน พวกมันกำลังพาตัวออกไปครับผม นายมันเหมือนฉันเคยเห็นแกที่ไหน ใครเป็นคนฆ่ามิรูด้า มันเป็นไอ้นายร้อยคนไหนที่ฆ่าน้องสาวของฉัน เธอเป็นน้องสาวของนายเหรอวีกราฟ ใช่แล้ว ฉันไม่มีทางเลือก ฉันจะต้องแก้แค้นให้น้องสาวของฉัน คืนตัวเทท่ามานะ เทท่าเหรอ โอ้โอ แม่สาวคนนั้น แม่สาวบาคูรีฟนั่นเหรอ เธอไม่ใช่บาคูรีฟนะ ฉันเอง แล้วกอลากอสจับผิดตัวสินะ งั้นก็เขาคงนั้นคงเป็นแกสินะ ใช่ไหม มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็น นายลักพาตัวน้องสาวของเขาไปนี่ ใช่แล้ว มันเป็นความผิดของฉัน มี3ทางเลือกระหว่างแม่สาวคนนั้นจะถูกปล่อยทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรือว่าพวกเราจะเก็บตัวเธอไว้ แต่อย่างแรก ถ้านายต้องการเด็กสาวนั่นคืนแล้วก็ นายจะต้องกำจัดฉันให้ได้ก่อน โอเค วีกราฟเหมือนใช้เวท ของสายไวท์ไนท์โอ้โห เบลิต้านี่ติดสถานะ stop แล้วครับ เจอโคโจโบสับอีก ตายชัวร์ครับผม เรียบร้อย ตอนนี้เราควรจะตั้งหลักไว้ก่อนดีกว่าครับ เพิ่มความเร็วให้ฮานะ กิวยันก็ accumulate ส่วนฮานัทก็ ฮานัทใช้เวทได้ไวมากครับ ไล่แค่สอง เทิร์น โอเค ตรงนี้แล้วกัน ส่วนฮอยสเลอร์ก็ accumulate ไว้ ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าถ้า ผีผามบุกไปนี่ตายแน่ๆ ดูเหมือนว่า V-Graph จะ โจมตีแรงมากครับ โอเค เติมเลือดให้กิวยัน ฮานัทอีกแล้วครับ จัดการโคโจโบนี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าโคโจโบมันมีความสามารถในการฮิวนั่นเองนะครับ ฮิวได้ รอบทิศตัวเองครับผม เป็นรอบทิศแบบบวก วีกราฟเติมเลือดให้นักหมัด เอ้า ลืมไปครับว่าโคโจโบมันเดินไกล มันเลือกมาอยู่ข้างๆฮานัทกับลัมซ่าเพื่อจะให้โดนเวทสายฟ้าด้วยนั่นเองครับ ดีไหม หรือว่าจะ เอางี้ไปฟันนักหมัดนี้ดีกว่า ฟัน ส่วนกิวยันก็จัดการนักหมัดตัวนี้ เยี่ยมครับ 80% โดนด้วย ฮานัท เรียบร้อยครับ เจอเวทตัวเองแรงมาก แลมซ่าก็โดน ลุมนั่นเอง แน่นอนละ โอ้โห เยี่ยม เราก็จะจัดการนักหมัดตัวนี้ นี่ไง ฮอสเลอร์ก็ชุบชีวิต ฮานัทขึ้นมาก่อน ก็ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วกัน คิวยัน โอ้โห skill นี้มีโอกาสทำให้ตายนะครับ โอ้โห ดีนะครับ ไม่ตาย ดูของวีกราฟ ของดีมาก โอ้โห 20% คงไม่โดนชัวร์ ชกก็ไม่แรง เพิ่มความเร็วให้ตัวเองก่อนดีกว่า ต้องอาจจะอาศัยเวทของฮานัทนั่นเอง เพราะว่า เวทของฮานัทแรงมากครับ โอ้แล้วเฟยเดินต่อ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง ตั้งหลักก่อนนั่นเองครับ โอ้ได้อยู่ครับ เพราะว่าเฟยเดินไม่ไกลนั่นเอง เราก็ใช้เวทใส่ วีกราฟนั่นเอง ส่วน โอ้ ลืมดูเลือดของคิวยัน นี่ แรงไหม เราต้องลองชุบก่อนแล้วกัน ไม่ได้ครับ อัศวินไนท์ขวาง ประมาณนี้ ชุบชีวิตกิวยันมาก่อน โอ้ เลือดหนึ่งเอง ชกแล้วกัน โอ้โห 12 ยังดียังดี วางดาบของนายลงซะ ฉันไม่ต้องการที่จะ กำจัดนายนะ แล้วทำไมนายถึงฆ่าเธอล่ะ ทำไมนายถึงฆ่ามิลูด้า ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเธอนะ มีทางอื่นที่ดีกว่าการต่อสู้นะ คุยกับพวกเราเถอะ นายยังไม่เข้าใจอีกหรือไง พวกเราไม่ต้องการที่จะยอมจำนนนะ อย่าพูดดีไปหน่อยเลย นายจะทำอะไรก็ได้ถ้านายต้องการน่ะ นายไม่สามารถ หรือนายสามารถ และก็ถึงแม้ว่านายจะทำ พี่ชายของนายก็ไม่อนุญาตมันหรอก พี่ชายของฉันไม่ต้องการที่จะต่อสู้นะ วีกราฟ ถ้านายวางดาบลง พวกเขาจะฟังนาย ฮ่า นั่นมันไร้เหตุผลสิ้นดี พี่ชายของนายไม่ต้องการที่จะต่อสู้ นายนี่มันโง่สิ้นดี พูดจบแล้ว วีกราฟก็ โอ้โห อย่าเดทนะ อุ้ย ไม่เดทครับ ส่วนแฮนัทของเราก็เฟอีกแล้วครับ อัศวินหญิงจะเดินก่อนแฮนัท เราต้องดูก่อนว่า เราสามารถไปได้ไหม โอเค อยู่ที่เดิมก่อน ทำไมนายพูดเหมือนว่าพี่ชายของฉันเป็นคนสร้างการต่อสู้น่ะ โอ้พระเจ้า นายนี่มันยังโง่จริง คนที่เป็นหัวหน้าทั้งหมดอ่ะ มือสกปรกจะตาย นายคิดว่า Dycedarg มันมีความยุติธรรมหรือไง ความยุติธรรมของมันแตกต่างจากคนอื่นนะนะ นายกล้ามากนะที่มาดูถูกพี่ชายของฉัน เราก็จะไปดูตาเดินก่อนครับ เฟอีกแล้ว แล้วก็กิวยัน แล้วก็เพิ่มเลือดให้โฮสเลอร์ก่อนละกันครับ เพราะว่าเป็นนักเติมเลือดเดียวของเรา ไม่เป็นไร ฆ่ากิวยันไปแล้ว เราก็เพิ่มเลือดให้แรมซ่าดีไหม ชุบกิวยันก่อนละกันครับ โอ้โห วีกราฟ จะเดินแล้ว จัดการโฮสเลอร์ของเราไปครับ ต้องฟันแล้วครับผม ใช้ทันวีกราฟอยู่ เอ้าลืมไปว่าต้องโดนเวทของ ฮานัท โอ้เลือดขวดใหญ่ให้แลมซ่าไปเลย โอ้โหไม่โดน โอ้โหอย่านะ เฮ้ยโล่งใจไปครับ นี่ เราจะจัดการ V-Graph อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ไง คิดจะฟันเกาะเราเหรอ เรียบร้อยครับผม โหดมาก V-Graph <laughs> ยากลำบากจริงๆ เมดูด้า ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่สามารถตายที่นี่ได้ตอนนี้ รอก่อนวีกราฟ อย่าเพิ่งไปไหน ใครคิดว่า กัสเทปลักพาตัวมาคริสไปล่ะ พี่ชายของนาย Dycedarg ใช่ไหม และ แน่นอนเซลแบ็กก็รู้ อย่ามาไร้สาระนะ ทำไมเขาถึงต้องการทำแบบนั้นล่ะ สิงโตสองตัวต่อสู้กันหลังจากพระราชาตายน่ะ สิงโตตัวหนึ่งสีขาวก็คือลาร์ก สิงโตตัวสีดำก็คือกอทาน่าไงล่ะ เพราะเขาต้องการที่จะรู้ว่าใครเป็นพันธมิตร แต่ยากที่จะอ่านใจคนแปลกหน้านะ แล้วทำไมไม่ฆ่าศัตรูให้หมดล่ะ ก็เพราะต้องการนำมาเป็นพวกของตัวเองไง กัสเทปถูกหลอกลวงโดย Dycedarg โดยให้ไปลักพาตัวมาคริสนั่นเอง โกหกน่ะ เบอร์คิรีฟไม่ต้องการและไม่เคยทำแบบนั้นหรอก นายน่าจะเห็นด้วยตาของนายเอง ลาก่อนนะบิคิรีฟ วีกราฟก็ teleport หายตัวไปครับ รอก่อนสิวีกราฟ กลับมาก่อน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพี่ชายของแรมซ่า Dycedarg จะเป็นคนสั่งให้จับตัวมาคริสไป เทท่าเธออยู่ไหนอะเทท่า ฉันไม่เจอเธอเลย เธออยู่ไหนนะเทท่า เมื่อกี้วีกราฟโกหกพวกเราใช่ไหม เบต้า เราต้องไปที่เซกเดน เทท่าต้องอยู่ที่นั่นแน่นอน มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย มันต้องเข้าใจผิดกันแน่ๆ บอกฉันมาทีเถอะแรมซ่า ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้กับเทท่าน่ะ เดลิต้า โอเคครับผม สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผม EP หน้าเราก็จะไปที่ Fort Sexden นั่นเอง จะมีอะไรเกิดขึ้นนั้นติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ อัพ skill ก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เดลิต้า